สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมไปเจอฤาษีที่ข้างบนนะครับ เราจะลุยไปถึงขอบสุดฟ้าแห่งเชียงตุงนะครับ ไปกันประมาณสี่ห้าคนนะครับ แม่ผมแล้วก็ชายกำปั่นนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ แจ็คแป๊กโปรน้อยครับ ဢူၺ်း သူင်ႇထႅင်ႈ ပႆၽႂ်ၼႆႉ။ ဝႆႉ မိူဝ်းဝႆႉ ၶႂ်ႈၺႃးၶွၼ်ႉ ၸဝ်ႈသီႇထၢတ်ႈမႃးၼႆႉ။ ထွႆ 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 ပဵၼ်မိုဝ်းထႅင်ႈၼႃႇ မႃးၼႆႉ ၸိုင်ဢႃႈ။ တေႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉ မေႃမီးၸဝ်ႈလႅဝ် မႂ်း ပႆႇလႆႈၵႂႃႇၺႃးၶွၼ်ႉ ၸဝ်ႈသီႇထၢတ်ႈဢေႃႈ။ ၶႂ်ႈၺႃးၶွၼ်ႉၵေႃႈမႃးလႄႈ။ မႃး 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 မီးၽႂ်ယူႇ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ ႁႄႇလူဝ်ႇ ၶႂ်ႈၺႃးၶွၼ်ႉ ၸဝ်ႈသီႇထၢတ်ႈၵေႃႈမႃးလႄႈ။ မီးၽႂ်ၶႂ်ႈၺႃးယူႇ။
ပီႈႁွမ်
ဢႃႇၸီႇ ဢႃႇၸီႇ မီးၽႂ်။
ပီႈႁွမ် မိူဝ်း
မႃးဝႆႉလႄႈ။ สวัสดีครับ ไปไหนครับ
มาไปเลย ไปจุกเปงฟ้าครับ ภูเขาที่สูงที่สุดใน
อยากโลนใช่ไหมวันนี้ ต้องโลนใช่ไหม
เชียงตุง
วันนี้ต้องโลนใช่ไหม
ต้องโลนครับวันนี้
ถ้าไม่โลนไม่ไปนะ วันนี้ต้องโลนแน่ๆ ครับ โลนตี โลนตีก้น ဢူၺ်း ၶၢမ်ႇလႆႈၵႃႈမႆႈ သိမ်းၶၢမ်ႇမႃး။
ၶၢမ်ႇ
10 ၵမ်း ၸႂ်ႈပေႃး 10 ၵမ်းယူႇ။
10 ၵမ်း လႆႈပၢၵ်ႇမၢၵ်ႈဢႃႈ။
ၵေႃႈဝႃႈ တေၸူမ်းမႃးဝိတ်ႉပႃ တီႈဝတ်ႉၵၢင်ႇၼႆႉၼႆႉ။ ဢဝ်ဝႆႉ တူဝ်မၼ်းၼၵ်းၵႄႈဝႃႈ ၶိုၼ်ႈၶဝ်ႈယၢပ်ႇယူႇၼေႃႈ။
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามาถึงแล้วครับ จุกเป็งฟ้าแห่งนครเชียงตุง รอบที่ 10 รอบที่ 10
ไม่เอาแบบนี้ ไอ้น่ะ เอาไอ้น่ะ
ฟัง
ใส่เนี่ย ပေႃးပိူၼ်ႈတေဢဝ် ႁဝ်းသမ်ႉပၼ်ပိူၼ်ႈ။
มันอดเก่งว่ะ มันแรง
ใช่
มือ
ႁွၼ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ ထၢတ်ႈႁွၼ်ႉ ႁွၼ်ႉ။
ၵႂႃႇလႄႈၶႃႈ။
ၼႆႉၼႃႇ ၵိၼ်ဝႆႉ မေႃမႃးၼႆႉ
ยังไง มาเลย ต้อนรับเข้าสู่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งเชียงตุงนะครับ อายุประ มาณ 600 กว่าปีนะครับผม กำเนาะ เปิ้นต้านเนี่ยก่อนเนาะ คิวหัวคิวมันเนี่ย ใส่น้ำไว้เหลือมึงไง แค่ใช้สาดมุ่นไปเลย มาโอ มาโอ
มันมุนอ่ะ
ขึ้นเหนือป๊อก
ขึ้นเหนือ
มา มันเที่ยว
เสียงไว้ โจไว้
เย็นแล้วอ่ะ
ผ้าเขาพูดเลย เราพูดเลย
เอาเสียนหนุ่มตันได้เฮ็ดน้ำมันน่ะ
อ๋อ
ไอ้เอาเฮ็ดมาก็มันนั่นน่ะ ไอ้เฮ็ดอะไรน่ะ เจ้าสามีอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็เขว่าแล้ว วันนี้เขามาเลี้ยงเขาเซ็นแล้วซะ
ใช่
ตั้งมาได้เย้าสองปอดกันเนี่ย ได้สองปอด เอาเราก็ในแก้วเนาะ เพราะว่าเย้าเรียบร้อย เจ้าสังเกตได้พอดีหัวแตกนะ
ไว้แล้ว
ระวังอยู่กันนะ
ก็หลายก็พี่น้องสวนอ้อยเขาแค่เนาะ
กล้วยเขาก็จ้างมันไหนกันน่ะนั่น
เมื่อซื้อเนี่ยเนาะ เขว่าเขาให้พาตัวเขาพาเขา เป็นเรื่องหมดเลยเนาะ เขาให้ไปน่ะ
กล้วย หวานเขาก็สงกรานต์เหมือนน่ะ ติมาเรียวพี่นะ ก็กล้าจุดกวนกันนะ ที่กล้วยนะมันนั่นน่ะ
ตามเจ้าบ้านเนาะ แต่ข้อปัดตรงนี้
ครับ
อิ ပျေႃႇ မေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈ မေႃတႄႇမေႃတၢၼ်း မေႃဢႃးထုၵ်ႇလႆႈၽႃႇဝၼႃႇ လႆႈဢွင်ႇမဵင်ႇသၢင်ႇသၢင်ႇ သီလီငၢမ်းငၢမ်း တၢၼ်းယဝ်ႉ လႆႈၶဝ်ႈလႆႈလွတ်ႈ ၽေးလႆႈလွတ်ႈလႃႈ လႆႈၶဝ်ႈလႆႈလွတ်ႈၼမ်ႉ လႄႈ ၽထိလႄႈ ယေႃးၵႃႇၼႃႇ တင်းသဵင်ႈသဵဝ်ႈ လႆႈလွတ်ႈၵႃႈသၢမ်ပႃး သႃႇသၼႃႇ ၸၵ်ႉၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ လႆႈမႂ်ႇသုင်ၵႂႃႇၼႃႈ လႆႈဝႆႈလႆႈသႃ လႆႈႁၢင်ႈလႆႈမီး လႆႈဝႃႈ ဝုၼ်းတူၼ်းတၢင်းသဵင်ႈ လႆႈၶဝ်ႈလႆႈလွတ်ႈလႆႈၽႅဝ် ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၸၵ်ႉၶိုၼ်ႈၽႅဝ် သီလီငၢမ်းငၢမ်း တၢင်းယဝ်ႉ တီႈၶႃႈ သပ်ႉပီႇတိယော ဝိဝၸ်ႉၸၼု မႃႇ တေ ၽဝတၼ်ႇတႃႇယ သုၶီ တီႇၶႃႇယုၵေႃး ၽဝ။ ဢၽိဝႃႇတၼသီႇလိသ်သ ၼိၸ်ႉၸင်ႇ ဝုတ်ႉထႃႇပၸႃႇယိၼေႃး ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ထမ်ႇမႃႇ ဝတ်ႉထၼ်ႇတိ ဢႃႇယု ဝၼ်ႇၼေႃး သုၶင်ႇ ပလင်။ ပွင်ႇမႃးလႄႈ ပွင်ႇမႃးလႄႈ ပွင်ႇမႃးလႄႈ။
ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။
ၸဝ်ႈၸႂ်လဵၵ်ႉလႄႈ။
မိတ်ႈၼႆႉ မိတ်ႈၼႆႉ။
ၼႆႉ ၼႆႉ ယုင်ႈ
ၶဝ်မီးသွင်ၽၢႆႇမီးၼႆႉ။
မီး မီး
ၼႆႉ
ဢေႃႈ မီး မီး။ မီး မီးၶိုင်ႈၼႆႉလႄႈ။
ပၼ်ႇမႃး ပၼ်ႇၵွၼ်ႇ။
ပေႃးၶႂ်ႈမႃး ယင်းမီးၶွင်ၼေႃႈ။ ၵႃႈတူဝ်မၼ်းလႆႈလႃႇ။ ႁႃႉ ၶိုၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈ တူၺ်းယဝ်ႉလူး။
တူၺ်းယဝ်ႉၼႃႇ။
တူၺ်းယဝ်ႉၼႃႇ။
ၶိုၼ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ။
ၵေႃႈ လိူၼ် 12 ၼႆႉ ၵေႃႈလူဝ်ႇႁပ်ႉပွႆႇယဝ်ႉ။
ဢေႃႈ။
မႃးတေႃႇဢၼ်ၵေႃႈ မႃးတေႃႇ မႃးတေႃႇ ၸဵတ်းၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ။
လိူၼ် 12 ၼႆႉ ၵေႃႈလူဝ်ႇႁပ်ႉပွႆႇၼႃႇ။
ဢေႃႈ။
ၵေႃႉၼွႆႉ
ၵေႃႉၼွႆႉ
ၵေႃႉလူင်တေႁပ်ႉ
ၵေႃႈၸႂ်လႆႈလၢႆဢႃႈ မၼ်း ပီ 3 ပီၼႆႉ။
3 ပီ။
3 ပီ 3 ပီ။
သွင်ၵေႃႉ သွင်
မီးၶိုၼ်းသွင်ၼႃႇ။
မီးသီႇၵေႃႉ။
သီႇၵေႃႉ ထုၵ်ႇ။
ပေႃႈမႄႈၼႃႇ။
ဢဝ်ၵၼ်ၸႂ်လႆႈဢႃႈ။
မၼ်းလႆႈ မၼ်းလႆႈၼႃႇ။ ၵေႃႈမႄႈၸႂ်လဵၵ်ႉၵၼ်လႄႈ။
ပဵၼ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉမိူဝ်ႈလႅင်ၼႃႇလူးၼႃႇ။
ႁဝ်းၼႆႉ ၵေႃႈသွၼ်ထႅင်ႈၼႃႇၼႆႉ။
လႆႈၼႃႇ။
လၢႆပီၼၼ်ႉ မၼ်းတၢၼ်ႇၸွင်ႇမႃး။
ႁႃႉ ၵေႃႉ 3 ပီ ၵေႃႉ 5 ပီၼႃႇ။
ငၢႆႈငၢႆႈၼႃႇၼေႃႈ။
တႄႉ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈလႆႈ 51 ယဝ်ႉၼႃႇ။ 51 52 ၶဝ်ႈ။
มาเนี่ยนะ
เข้ามา
มันยัน
คนเขาก็หอก
ไปก็เสีย
เปียกเอาเขาวันยันมาเลยมาว่า
ติดขาเสียงอะครบครบ
อารมณ์ครบนะ
กันเจ้าครบนะครบ
เลยทราบว่าใครคิดว่าอะไร
ใจใน ทราบผมบอกได้ว่าครบครบเลยอะผมไง
มันบอกอันนี้นะครบงอก
มันไปหอกเสียงอะไรมันครบอ่ะมั่ว ซื้อยามา แค่ถึงมันหอกเสียงนี้
แต่เจ้าก็ปีเดียวเลยงอกงอกหมดเลย
เขาเลยบ่นหลายเนาะ
มันได้นะ
ลุงน้องนี่พักกินก็ไม่ใจนะ
ใจเอา ไอ้ลูกต่างก็มาเรียนเขาเรียนนะ
เขาอยู่เพื่อนในสิก็คงไม่รู้ว่าคลาส ในลูกเขาเนี่ยลูก
นะ อันปักนะกะ
มาก็เริ่มได้กินนี่เลยได้กินสิ่ง
มี
พอเสียในบ้านเดียวก็คุมอ่ะกากูเปียวนะ
เสียง
มันยางเอากูปืนมาของมึงนะ
ในมีแถว
แต่ที่ทราบตุ๊กกว่านี้เหรอ
ต้องมาที่นึงเลย
มัน
วัด
ใจ
ใจเดียว
โอ้เริ่มมา
เจ้าคู่ยังมาเลย เจ้าคู่ของ
อารมณ์น้ำมันน้ำเนี่ย อยู่ที่วันเงี้ยน้ำมันน้ำสมองก็ นะคนสนใจ
อยากดูเป็นไปคู่พัน
เป็นสมา
สามารถก็เยอะหรอมันเสียง โคเม่มันเสียงสามารถ
พี่ลงแก้วขนาด
กันหลวงเขาข้อเขาเลยเนาะสมานั่นน่ะ
อันหลานนายฉันเองเขาก็สวยก้อนหลานอันขึ้นเรือนั่น
อ๋อ
อะไรเลยนั่นหลานนายฉันเองเขาอะไร
นั่นแหละ เสียงหัวว่าเป็นยังไปแล้ว
ก็จะเสียเป็นบ่าวคนเฮ้ยเนี่ยขลัง กำอะไร
สิขาดเต้เนี่ย
อะไรกันนอนทางกันนอนทางไม่ว่า
กันว่าที่บนเรียก
เดี๋ยวว่าเราวันไหน
นอนทาง
มันสุ่มบ้านไปกัน
สวมมือเขาละนำ
เขาก็สวมมือ เปิ้นจะบ้านเมืองเมืองไทยนะ
เราสวมมือ
พวกกันนอนพอเจอก็แน่เนี่ยก็กันนอนทางเขาหน่อย3 วัน กินข้าวห่มเขาก็แล้วอ่ะ ใช่มันเยอะที่สุดผมไม่มาถามมึงเยอะเนี่ยอารมณ์ไงเนี่ย
เขาเลยขายหาลูกเฮ็ดนั่นน่ะ
เรื่องใจเนี่ยเนาะ
ใจ
จะมีกว่า ใจ
ไอ้ของ
ก็ว่าคนเล็กกับคนว่าอันนี้ก็เจ้าคนว่าอันเขาสับปมือของสองน้ำมันเหมือนได้ที่ไร
ป้าอ่อน
เขา
ใจอยู่เลย
เดี๋ยวเสียวมาเอาเงินกับเขากระจายอ่ะ
จะถ้าเดี๋ยวเช้านี่ก็นอนค้าง 3 คืน ใช่ มันเยี่ยวในสูงแล้วเขาปมในสูงมากไม่ เดี๋ยวค้างอะไรก็ไม่เหรอ
มีคนช่วยได้
โอเค อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ถึงหน้าทั้งหน้า เต้ เนาะ จริงเด็กกันมาอะไรมัน
มันมวยเนาะ มันมวยเนี่ย ผ้าเนี่ย
มันมาอันเย็บโคดีกับผ้าใหม่
อ๋อ
มันมาเฮ็ดเฮือนมีที่นั่นนะ แล้วก็ลูกกิ้งเล่นเมื่อขี่สเปนอันลูกอ่อนอีอ่อนนั่นนะ เมื่อก็เลยอันข้างเฮือนมันมา ไอ้ว่าว ตาวันตุ้มไม่อยู่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองไปทำบุญนะครับ ไม่ได้ทำบุญนานแล้ว ลองมาทำบุญเอง มาใส่แน่ ใส่แน่ นี่ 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 เอาน้ำมันแรงจานสเปียร์ล้างหวาน โอ้ เติมเลยครับ แลกเอาก็ได้นะ บ่มีเตอร์ว่าปืนได้เลย เกินเนาะ 5,000 5,000 เตรียมมา
น้ำมันมึงเหรอ
งาทอง รับจับเอามั้ย
5,000 วะ น้ำมันมัน
อะไรกันอะไรวะเนี่ย กินอะไร กินควาย โอ้ จังโง่เหมือนควายแล้วครับ นี่ครับ คาราบาวแดง
ต้องเข้าแล้วนะครับ
กินคาราบาวต้องเหมือนควายอะ
เซนเตอร์เหรอ
ลุยต่อ ไปยางห้าวก็ขึ้นไปเนอะ เราไปยางห้าวนะครับ หมู่บ้านยางห้าว การเดินทางวันนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ